ไปดูเรื่องของการคัดเลือกอสมดีเด่นระดับชาตินะครับโดยรองอธิบดีกรมอนามัยและคณะลงพื้นที่จังหวัดสงขลาครับเพื่อคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นระดับชาติสาขาการส่งเสริมสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ นายรอมฎอนฮายีอาแวรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายแพทย์ประพลดีชัยเศรษฐ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับนายนายแพทย์ประพลขอไปครับนายแพทย์ปกรณ์ตุงคะเสรีรักษ์รองอธิบดีกรมอนามัยพร้อมคณะกรรมการคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมดีเด่นระดับชาติในโอกาสลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อคัดเลือกอสมดีเด่นระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาขาการส่งเสริมสุขภาพที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ในโอกาสนี้คณะกรรมการได้มีการรับฟังการบรรยายสรุปและนำเสนอผลงานของนางสุริยาหลำเบญสะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านสังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหินผุด ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่ซึ่งเข้ารับการคัดเลือกเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับชาติสาขาการส่งเสริมสุขภาพจากนั้นคณะกรรมการได้มีการเดินทางไปยังมัสยิดดารุนฮูดาเพื่อเยี่ยมชมบูธนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานด้านการส่งเสริมสุขภาพของพื้นที่และลงพื้นที่ในการเยี่ยมบ้านเพื่อติดตามและประเมินการปฏิบัติงานจริงของอาสาสมัครสาธารณสุขในชุมชนอย่างใกล้ชิดค่ะ
สำหรับตำบลทุ่งตำเสามีการขับเคลื่อนงานด้านสุขภาพโดยเครือข่ายอสมภายใต้แนวคิดส่งเสริมสุขภาพบ้านคนบ้านโต๊ะด้วย สี่อ สองส ได้แก่การส่งเสริมการรับประทานอาหารที่เหมาะสมการออกกำลังกายการมีสุขภาพจิตที่ดีการดูแลสิ่งแวดล้อมการลดละเลิกบุหรี่และสารเสพติดส่งผลให้ชุมชนบ้านโฮะกลายเป็นต้นแบบการด้านการส่งเสริมสุขภาพและการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพของชุมชนพร้อมต้อนรับประชาชนและผู้สนใจที่ต้องการเข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ